สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาว หวยลาวสามัคคี ประจำงวดวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สี่ห้า สี่ห้า รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ห้า แปดหนึ่ง ห้า แปดหนึ่ง รางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออก สี่สี่ห้าแปดหนึ่ง สี่สี่ห้าแปดหนึ่ง นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยลาว หวยลาวสามัคคี ประจำงวดวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวสามัคคี ได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้า ซับตะไคร้ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวสามัคคีใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า